สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกทุกๆท่านนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สองเดือนเจ็ด หกห้านะคะพี่น้องจ๋า แป๊บเดียวก็วันเสาร์แล้วเนาะเด็กๆตื่นสายได้จ้าวันนี้ วันหยุดนะคะหยุดราชการนะคะก็มาพบกันกับหวยฮานอยโค้งสุดท้ายของวันเสาร์นะคะพี่น้องจ๋าโค้งสุดท้ายของวันเสาร์สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะถ้าชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านได้นะคะวงเล็บมุมซองนะคะแค่แนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องแค่แนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เนาะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางนะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเท่านั้นนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้คำแนะนำจากพี่จากพ่อแม่นะจ๊ะอาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์บ้างนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้สามีตกงานอยู่บ้านก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะ อ่าตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าเรามารับชมแนวทางของฮานอยโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันเสาร์ที่สองกันดีกว่าว่าวันนี้สายวิ่งรูดเพื่อสุขภาพ ตัวไหนคะแอดมินเจาะให้หนึ่งนะจ๊ะ ฟันไปที่หนึ่งศูนย์นะคะ เจาะเน้นนะจ๊ะเจาะเน้นไปที่ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งห้าตัวที่แอดชอบ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสาม หนึ่งสาม กับหนึ่งแปดนะคะชุดกันนะจ๊ะชุดกัน ชุดกันเอาไปที่ ห้าสอง เก้าสอง เจ็ดหก ห้าสามนะคะ ส่วนเลขสามตัวนะ หนึ่งเจ็ดหกนะคะเมื่อกี้ก็ไปเขียนผิดนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าพี่น้องโอ้ยวันนี้แอดมินเป็นอะไรเนี่ย เอาใหม่นะคะมันมีเสียงเอฟเฟกต์แอดมินก็เลยไม่มีสมาธิเลย หนึ่งเจ็ดเก้านะคะวันนี้ สามตัวอย่าลืมกลับหัวเป็นหนึ่งเจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกลับหัวเนาะส่วนเลขเบิ้ลเบิ้ลไปที่หนึ่งหนึ่งพอค่ะพี่น้อง หนึ่งหนึ่งพอค่ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็อย่าลืมกลับหัวนะ เป็นหกสองอย่าลืมกลับหัวนะคะส่วนเลขจุดก็จุดให้ตั้งแต่ คลิปคลิปคลิปก่อนนะคะพี่น้อง คลิปแรกก็คือเลขจุด เลขจุด สี่ สามเจ็ดนะคะวันนี้ เมื่อวาน เมื่อวานจุดได้ เก้า สองแต่ใส่ข้างบนให้ศูนย์เมื่อวานก็เข้า สาม สี่รอบเลยนะคะ วันนี้เผื่อ ทุกท่านจะเอาไปลองเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสายสุขภาพวิ่งรูดหนึ่งนะคะเน้นหนึ่งนะคะ หนึ่งตัวเดียวนะคะฟันให้หนึ่งศูนย์นะจ๊ะเจาะเน้นนะคะหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปดแอดมินชอบหนึ่งสามกับหนึ่งแปดนะจ๊ะ ชุดกันนะคะห้าสองเก้าสอง เจ็ดหกห้าสามนะคะอย่าลืมกลับหัวปิ้นหัวลงนะ จะหาว่าไม่บอก แอดชอบห้าสามกับ ห้าสองเนาะ ส่วนเลขสามตัวก็หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดหกนะคะ เบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งเนาะ เลขทูบเมื่อวานก็สองเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ออกเต็มเลย กลับหัวให้เป็นสองหกศูนย์นะคะข้างบนที่จริงมันไม่มีเลขศูนย์เนาะแต่ว่าเขียนให้แต่วันนี้จุดได้เจ็ดสามสี่ค่ะเจ็ดสามสี่ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมที่กดไลค์กดแชร์จงรวยจงรวยนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ